เวลาผ่านไปโดยไร้ซึ่งอดีต ไม่มีโลกที่ฉันรู้จักอีกต่อไปแล้ว อนาคตกำลังจะเปลี่ยนไป serah ความจริงจะยังคงอยู่ แต่มีเพียงเธอเท่านั้นที่ยังจำได้
อยากโดนเหรอ งั้นแกก็ต้องข้ามศพฉันก่อน
ฉันเคยเห็นนายในความฝัน
ใช่ ไว้คุยกันทีหลังนะ เอาแล้วนะทุกคน เป้าหมายเราอยู่อีกไม่ไกลแล้ว
นายเป็นใคร
noel noel kreiss
เพื่อนของฉัน เธอตายเพราะปฏิบัติการกวาดล้าง ที่ตรงนี้
นั่นมันอะไรอะ
หมอบลง
noel นายต้องการอะไรกันแน่
อนาคตที่ทุกคนจะอยู่ร่วมกัน ฮึบ ไม่เป็นไรนะ
อือ
ฮึบ
ทุกคน
เอามา เอามา
ทางนี้
serah เร็วสิ
lightning ช่วยฉันด้วย อย่า ช่วยตัวเองสิ lightning น่ะตายไปแล้วนะ
Final Fantasy
เธอทีนทู